กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านที่อยู่กับช่องแม่จัดให้ ชาแนล ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเหยื่อยางที่ผมได้สั่งมานะครับ ราคา 125 บาทนะครับ นั่นก็คือเหยื่อของแท้ของพี่แจ็คแปปโฮนะครับ นี่ มาแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะดู นี่ครับ ผมสั่งเป็นสีแดงนะครับ นี่ครับ ตัวเหยื่อขนาด 3.7 เซน น้ำหนัก 7 กรัมนะครับ มีสโลแกนด้วยครับ ถ้าตีแล้วติด ก็บิดไปซื้อครับ เหยื่อยางตัวนี้เป็นของบอยเทพนะครับ คอลแลบกับพี่แจ็คแปปโฮ ดูดีกว่า ว่าเหยื่อพี่เขาจะตึงไหม คนคิดว่าอย่างไร อ่ะ ถอดนี้ก่อน เฮ้ย อ่ะ มา ว้าว นี่นะครับ เหยื่อของแท้ นี่นะครับ สองใบหลิวนะครับ ใบหลิวทรงหยดน้ำนะครับ หัวแดงนะครับ ข้างหลังก็จะสกรีนว่าของแท้นะครับ
ซื้อหัวหนึ่ง
ดวงเบ็ด 1O นะครับ ของ BKK นะครับ ใบหลิวก็จะสกรีนคำว่าแจ็คนะครับ ฟอนต์ของพี่แจ็คเลยนะครับ นี่ครับ ตัวที่เขาอันนั้นมา แพ็คมา น้ำหนัก 7 กรัมนะครับ ถือว่าเป็นน้ำหนักมาตรฐานของเหยื่อกบยางเลยนะครับ แต่ข้อเสียผมว่าเบ็ดเขาเปิดน้อยไปนะครับ นี่ครับ ถ้าปลากัดก็ต้องวัดแรงๆอ่ะ ต้องส่งสาย แล้วก็วัดแรงๆ นี่ครับ ผมขอชื่นชมเลย ที่ทำตะกั่วอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เหยื่อเนี่ยลอยน้ำดีนะครับ แอคชั่นก็จะดีนะครับ สองใบหลิวเนี่ยตีน้ำดังแน่ๆ นี่ครับ หัวแดงเท่เกิน ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เหยื่อของแท้นะครับ ของพี่แจ็คแปปโฮ คอลแลบกับพี่บอยเทพ ราคา 125 บาทนะครับ ผมสั่งในช้อปปี้นะครับ ใครอยากไปกดตามก็กดตามกันได้นะครับ ที่ในแอปส้ม แอปช้อปปี้ ใครอยากกดก็กดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่มารีวิวเหยื่อ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องแม่จัดให้ ชาแนล ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ